วันนี้ลีน่ามีไปทัศนศึกษานะคะ ต้องเอาเบนโตะไป นี่นะเขาก็จะเตรียมเบนโตะเองนะคะ ที่วันก่อนไปเลือกซื้อมาว่าอยากกินอะไรบ้าง เดี๋ยวจะจัดเองค่ะว่างั้น
Kind of light. And that's when you caught me. I had in a smile I couldn't hide. Said,
โอเค พร้อมเรียงค่ะ ทีนี้นี่นะก็จัดเรียงใส่ในเบนโตะนะคะ
there's still tomorrow. It's all we need. Where, where, where would I go? Well, I would be completely lost. With you, I'm so much better off. Where, where, where would I be? There's no one else I wanna see than you next to me. Where, where, where would I fall? Oh, you got a hold on my heart, not leaving, baby.
เราจะกิน
Baby, I know that you've become my number one. We live in a time where love's hard to find. Seems like for all that we know, still searching for something to hold.
ทีนี้ก็ เอา ผลไม้นะคะ
But baby, I know that every day something new to explore. You open my eyes to a world that's singing, but I never heard.
อ๋อเหรอคะพร้อมหมดแล้วเนาะทิชชู่อ่ะอุปกรณ์พร้อม โอเคอ่ะเอาเบนโตะใส่ไปก่อน
Where would I go? I would be completely lost. With you, I'm so much better off. Where, where, where would I be? There's no one else I wanna see than you next to me. Where, where, where would I go?
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
You got a hold on my heart, not leaving, baby. Baby, I know that you've become my number one.
Girl, you came and you changed my ways. Just when I thought it was all too late. My number one.
ก็ขึ้นมาทำความสะอาดชั้นสามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาฝากแมวค่ะตอนเช้า แล้ววันนี้ก็แม่บ้านก็มานะคะ จริงๆจะแบบยังไม่ทำนะ จะปล่อยให้ลูกแม่บ้านทำให้ แต่ลูกค้ามาก่อน ก็เลย อ้าว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสะอาดงามไว้ก่อน ส่วนน้องคนนี้ก็ยังอยู่กับเรานะคะ กับวันที่สี่ค่ะ แต่คนนี้เขาชินแล้วเขามาบ่อย เขาก็เลยไม่ค่อยอะไร อยู่อย่างปกติ ลูกค้าแมวก็มาเรียบร้อยนะคะ แม่บ้านก็ทำความสะอาดเสร็จกลับไปเรียบร้อยค่ะ มีก็นั่งเคลียร์งานทำงานอยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะป๊าป่ามีไปหาคุณหมอนะคะ หมอจิตแพทย์ แล้วบียังไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าติดลูกค้าแมวนะคะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าป๊าป่าไปคุยกับคุณหมอว่าอะไรยังไงบ้าง แต่เห็นบอกว่าเมื่อวันก่อนรู้สึกแบบไม่ค่อยดี ประมาณแบบปวดท้อง เหมือน เหมือนกินยาแล้วปวดท้อง เขาเลยไปถามหมอว่าเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าได้ยามาเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็กำชับให้กินยาให้แบบครบทุกอย่างตามที่หมอบอก บางทีเขาไม่ยอมกินแบบที่มันจะเป็นแบบเหมือนผงๆ เหมือนแนวสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอให้มาเยอะแล้วแบบไม่ยอมกิน เขาบอกก็กินไปเถอะ มันอาจจะแบบช่วยด้านตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างงี้ ก็ยังต้องรักษากันต่อไปนะคะ ยังเรียกว่ายังไม่หายค่ะ ก็ยังแบบเดี๋ยวดี เดี๋ยว เดี๋ยวเงียบ <laughs> ไม่รู้ยังไงก็ดูกันไปค่ะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ ให้เขาแบบ เออ ช่วยไปทำงาน ช่วยไปยกของไปอะไรอย่างเงี้ย ได้ออกไปข้างนอกไปอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องออกไปธุระเรื่องบ้านอีกค่ะ เราจะออกไปดูข้างในบ้านที่เมื่อวันก่อนเราขับรถไปดูข้างนอกกันนะคะ ที่เดิมนะคะ House Do ค่ะ ที่เดิมที่เรามาซื้อบ้านหลังก่อนนะคะ คือสตาฟที่นี่เขารู้เรื่องแบบว่า เออ เราต้องการบ้านแบบไหนอะไรยังไงหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบคุยง่ายค่ะ ก็เป็นบ้านที่เราขับรถมาดูกันวันก่อนนะคะ วันนี้จะเข้าไปดูข้างในค่ะ ห้องนั่งเล่นตรงนี้คือโอเคนะคะ ทั้งพื้นทั้งผนังไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แล้วก็ตรงห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็กว้างแต่ตรงนี้มีปัญหานิดนึง ก๊อกแบบยังไงงงๆ แล้วก็มีห้องเสื่อตาตามิอยู่ชั้นล่างอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็ต้องทำทั้งหมดค่ะห้องนี้ เสื่อดูเก่าแล้วค่ะ โอฟุโรโอเคนะคะ ถือว่าผ่าน โอเค ห้องน้ำผ่านได้ได้ ตรงนี้คือ เอ๊ะ เครื่องซักผ้าวางตรงไหนก่อน อืม อืม บันไดไม่ไม่เดินยากนะบันไดดี ห้องตัตามิสามห้องเล็กๆนะ อืม ห้องนี้สภาพดีอะ อันนี้น่าจะต้องทิ้งนะ ดูแล้ว คือแบบบ้านบ้านภูเขาของเรามันแบบดูดีอะพอเรามาดูบ้านนี้ก็จะแบบ <laughs> มาดูอีกบ้านหนึ่งนะคะ เป็นแบบสร้างเต็มพื้นที่เลย นี่เรากลับมารถตัวเองแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาดูบ้านนี้อีกรอบ คือบ้านเนี้ยค่ะ เป็นบ้านที่แบบว่า คือเขายังไม่ลงเน็ตเลยนะคะ เขาบอกว่าเพิ่งมีคนขายเพิ่งมาฝากขายเมื่อเช้า เขาก็เลยรีบมาบอกเราทันทีเลย มันเป็นบ้านที่แบบว่าพื้นที่ดีมากๆ อยู่ในเมืองค่ะ ตัวเมืองเลยนะคะ ตัวเมืองของเมืองกาคามิกาฮาระ อยู่ห่างจากที่เราไปเฮาส์ดูเมื่อกี้ค่ะ ประมาณ สองนาทีถึงอะ หุยมันคือแบบอะไรจะปานนั้นแล้วแบบราคาคือแบบอึ้งมาก ราคา หนึ่งจุดห้า ล้านเยนค่ะ อ่ะคิดง่ายๆ ห้าแสนบาทไม่ถึงด้วย ข้อเสียคือมันไม่มีพื้นที่นะ เพราะว่าเขาสร้างบ้านเต็มพื้นที่เป็นบ้านคอนกรีต ห้าสิบ ปีค่ะ บ้าน ห้าสิบ ปี คอนกรีตมันก็เลยแบบว่าดูแข็งแรงมากเลยนะคะ โอ้โห คือแบบถูกอะไรปานนั้นแล้วแบบว่า คือเจ้าของบ้านเขาเพิ่งเสียเมื่อเดือน เอ่อ กุมภาเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาไป เขาไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วไปเสียที่นู่น บ้านก็เลยยังไม่ร้างเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าบ้านไม่ร้างเลย แต่ว่าเขายังดูข้างในไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้กุญแจมานะคะ เดี๋ยวเขาได้กุญแจมาวันที่สาม ราคาขนาดนี้แล้วแบบ โอ้โห พูดง่ายๆคือซื้อเอาสถานที่เลยนะ แล้วดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนี่เต็มไปด้วยอพาร์ตเมนต์เลยนะ เพราะว่าแถวเนี้ยมันที่ดีจริง ที่ ที่เล็กค่ะ ที่เล็กประมาณ ยี่ ยี่สิบตารางวาได้อะ ที่เล็กแต่ โอ้โห ที่ดีมากๆ สถานที่ดีมากๆ เนี่ยเดินไปตรงนั้นเป็นแบบโคเอ็น สวนสาธารณะค่ะ คือเป็นคนชอบสวนสาธารณะนะคะ เดินจากบ้านตรงนี้ใช่ไหม เดินไปตรงนี้สวนสาธารณะแล้วค่ะ แล้วแบบใกล้โรงเรียน ใกล้ร้านค้าทุกสิ่ง แต่ข้อเสียอันนึงคือไม่มีที่จอดรถ ไม่เป็นไรเพราะมีที่จอดรถให้เช่าแถวนี้ โอเค เดี๋ยวรอวันที่สามนะคะ มาดู คือที่เขาว่าถูกเนี่ยเพราะว่า เออลูกเขาอะค่ะ ลูกเขาก็ไม่อยากเอาไว้เป็นภาระใช่ไหมคะ ก็เลยแบบขายถูกออกมาเลย เอาไปเลย ใครเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่แบบเนี้ย เขาสร้างเต็มพื้นที่คนทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่เราอยากได้ เพราะเรา เราจะเอามาให้คนเช่า แต่เดี๋ยวก่อน ขอดูข้างในก่อนนะคะ ถ้าข้างในไม่มีปัญหาก็คือซื้อเลยค่ะ คือมันเป็นที่ที่แบบราคาแบบฟุกมากนะคะ ได้ราคานี้คือมันแบบยังคิดเลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเขาจะคิดแบบสักสาม สามล้านสี่ล้านเยนหรือเปล่า แต่แบบ หึ หนึ่งจุดห้าล้านเยนคืออะไร โอ้โห มันแบบมันก็อย่างที่บอกอะ คนที่เขาได้อะ ลูกหลานอะ เขา เขาคิดว่ามันเป็นภาระไง ก็อยากจะแบบว่า เออ เอาภาระให้มันไกลตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างบ้านหลังที่เราไปดูบ้านแรกเหมือนกันนะคะ ลูกเขาอยู่จังหวัดไกลมาก เขาก็เลยอยากรีบขายเหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงถ้าให้เลือกบ้านนั้น บ้านแรกกับบ้านที่สองเนี่ยค่ะ ขอบ้านที่สองดีกว่า เพราะว่าที่มันดีกว่าเยอะเลยค่ะ สถานที่ดีกว่าเยอะมากเนี่ยนี่ดูค่ะเนี่ย คือเป็นมีแต่แบบอพาร์ตเมนต์สำหรับครอบครัวนะคะ ทรงนี้ แล้วก็นี่โคเวนสวนค่ะ แล้วก็แบบเห็นเด็กๆเล่นกัน โอ้โห ใช่เลยตรงนี้เลย มีนัดกับช่างนะคะ เรียกให้เขามาดูบ้านภูเขาค่ะ ว่าเราจะซ่อมอะไรยังไงได้บ้าง
You caught me. I had in a smile I couldn't hide. Said, why are you looking so sad? Tell me it can.
มาถึงแล้วนะคะ ช่างก็มาแล้วค่ะ แต่ลืมกุญแจบ้าน ให้ป้าปากลับไปเอาอยู่นะคะ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้เกิดมาไม่เคยลืมมาวันนี้ลืมเฉยเลยอะก็คือแบบพวกที่เป็นเนี่ยประตูเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ คือเอามัดปิดทับอะปิดทับ ก็จ้างเขาหมดเลยนะคะ ไม่ทำเองนะคะก็มีห้องนี้นะคะที่เราจะทำใหม่ โอเค ช่างกลับไปเรียบร้อยนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับบ้านบ้าง ก็ห้องนี้นะคะ คือแบบอย่างที่บอกว่าเสื่อตาตามีบ้านเราดีมาก ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เปลี่ยนแค่ตรงเขาเรียกว่าฟุสึมะนะคะ ฟุสึมะคือประตูแบบนี้ค่ะ ประตูญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ช่างเขาก็ต้องเอาประตูนี้ออกไปนะคะ ไปทำที่ ไม่ได้ไม่ได้มานั่งทำที่นี่แต่เอาไปทำที่อื่น แล้วก็มีตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้างนอกที่เขาเรียกว่าอามิโดะคือมุ้งลวด มุ้งลวดที่มันขาดก็เปลี่ยนหมดนะคะเนี่ยสีตรงนี้นะคะ เป็นสีที่ตู้ทับอยู่ใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีเหมือนแผ่นอื่นเอง <laughs> พอมันโดนแดด คือตาตามิค่ะ จริงๆแล้วตอนเราทำใหม่ๆจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ พอโดนแดดเข้าไปนานวันนานวันก็จะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ช่างมันนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็มาที่ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สวยแล้ว ส่วนห้องครัวคือห้องครัวคือส่วนที่ต้องทำตรงผนังทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นวอลเปเปอร์ แล้วก็พื้นปูพื้นใหม่ เอาแบบว่าเขาเรียกเออเป็นแผ่นๆนะแผ่นปูเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเอาแผ่นแบบเหมือนแผ่นติ๊กเกอร์อะสีขาวแปะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนครัวใหม่ไปเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกัน แปะแผ่นอย่างเดียว ส่วนอันนี้นะคะ นี่เราก็นึกว่ามันจะสกปรก ก็ตั้งแต่บอกว่า อันนี้เปลี่ยนไหมคะ มันดูสกปรก พอเขาเปิดออกมา อ้าวใหม่มากไม่ต้องทำอะไรอีกโอ้โหห้องน้ำห้องน้ำก็อ่าไม่ต้องทำอะไรนะคะงามแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ตรงห้องอาบน้ำเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอาจจะต้องแบบอ่ะเปลี่ยนพื้นหน่อยพื้นดูสกปรกแล้วก็ก็คือแบบเอาแผ่นมาวางทับเฉยๆแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แปะแผ่นที่พื้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าพื้นแบบเนี้ยมันเย็นเวลาหน้าหนาวมันหนาวก็เลยจะต้องหาอะไรมาแปะแทนแล้วก็จะแบบกลายเป็นพื้นสวยก็เปลี่ยนไฟแล้วก็ ทาสีตรงนี้ให้มันแบบขาวหน่อยเพราะมันดูแบบเหมือนดำๆอันนี้น่าจะเป็นเสียงว่าห้าโมงป่ะคะเนี่ยมีเสียง เหมือนเสียงดนตรีเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะเดี๋ยวตรงตรงทางขึ้นเนี่ยเราจะต้องติดไฟเพิ่มนะคะให้มันสว่าง และห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็คือจะทำเป็นทำผนังใหม่ติดวอลเปเปอร์อันนี้เป็นผนังทรายไม่เอานะคะเพราะมันจะแบบเป็นขุยๆออกมาได้ถ้าเกิดแบบมันเก่ามากๆส่วนพื้นตาตามินะคะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งไม่ต้องเปลี่ยนทั้งอันนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเฉพาะหน้าเอาหน้าออกอย่างเดียวค่ะ นอกนั้นเหมือนเดิมหมดก็จะถูกลงกว่าเปลี่ยนทั้งอันไปครึ่งหนึ่งนะคะราคา คือคนนี้ดีมากเลยค่ะเขาแบบเขาไม่พยายามให้เราเปลี่ยนอะไรแพงๆช่วยเรา save สุดๆส่วนห้องนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยทำความสะอาดอย่างเดียวอาจจะเปลี่ยนไฟให้เป็นแบบปัจจุบันหน่อยเนี่ยแล้วดูไฟค่ะไฟสวยคือแบบไฟไม่น่าจะเปลี่ยนเพราะว่าดูดีแล้วมันแบบมันเป็นไฟที่ดูเข้ากับห้องห้องแบบห้องญี่ปุ่นนะคะ แบบช่างเขาก็ชมนะคะว่าบ้านนี้แบบสวยจริงแบบดีจริงอะค่ะแบบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเลยทั้งที่เป็นบ้านเก่าก็บอกแล้วว่าบ้านเราแบบดีจริงเพราะว่าพลิกแผ่นดินหาเหมือนกันกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมคะ ก็แบบรู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะที่แบบเจอช่างคนนี้ค่ะคือแบบ พูดง่ายเข้าใจเราทุกอย่างเพราะว่าลูกค้าเขาค่ะเป็นแบบสไตล์นักลงทุนที่ซื้อบ้านเก่ามาทำใหม่อ่ะเยอะแล้วแบบมีแบบทำแบบ เอ่อบ้านให้คนเช่าแบบนักท่องเที่ยวมาเช่ารายวันก็มีอะไรเงี้ยค่ะคือแบบอุ๊ยใช่เลยคือเราแบบหาหาคนแบบนี้อยู่พอดีเลยอะค่ะแล้วแบบโอ้โห คุยง่ายมากพยายามให้เราแบบลดคอสมากที่สุดด้วยค่ะถ้าเป็นคนอื่นจะแนวแบบว่าอุ๊ยเปลี่ยนอันนั้นนี้สิจะได้แบบได้เงินใช่ไหมคนนี้ไม่เลยอะค่ะแบบอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ดีแล้วอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนคือแบบอุ๊ยทำไมเราได้เจอคนดีจังรู้สึกว่า อะไรก็รู้สึกแบบราบรื่นนะคะตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าเขาจะแบบว่าเสนอราคามาเท่าไหร่นะคะในการซ่อมทั้งหมด แล้วก็จะตัดอะไรตรงไหนบ้างไหมแล้วก็น่าจะเลือกคนนี้ค่ะว่ ให้เขาช่วยทำบ้านเราให้นะคะ คือเราจะไม่ทำเองนะคะ ไม่ ดี ไอ วาย นะคะ จ้างเขาเลยอาจจะได้สบายแล้วก็สวยด้วย ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวประมาณ ถ้าติด ถ้าตกลงทำใช่ไหมคะ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วก็ประกาศให้คนเช่าได้แล้วค่ะ กลับบ้านมาดูแขกแมวของเราทั้งสองตัวนะคะ ก็น่ารักกัน <laughs> ทั้งสองคนนะคะ อ๋อ เป็นสกอตติชทั้งสองคนเลยค่ะ แต่น้องอีกคนนึงเขาเพิ่งมาเขาก็จะแบบงงๆในชีวิตอยู่ ก็จะอยู่ในนี้นะ เด็กๆของเราก็มาคอยดูน้องบ้างอะไรบ้าง <laughs> แล้วก็มาดูหมากันต่อค่ะ นี่น้องเลก็ทำหมันมาครบสัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอบอกว่าให้ไปเอายา ยาแบบแก้ผื่นนะคะ เอามากินต่อ แล้วก็สัปดาห์หน้าค่อยไปตัดใหม่ค่ะ โอ้ยลูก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 นี่นะวันนี้ไปทัศนศึกษาเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
疲れた。
เหนื่อยเหรอคะ เดินไกลไหม ไปที่ไหนก่อน ไป ไปที่เขต ไปที่เมืองก่อนไหม ที่ทำเมืองเมือง เชียคุโช ใช่ไหม อ่ะ ไปเอกิ ใช่ไหม เอกิ ไปสถานีรถไฟ
駅は行ったけど、後で行った。
อ๋อ แสดงว่าหนูเดินไปที่ทำการเขตเชียคุโชก่อน แล้วถึงจะไปที่เอกิ อืม แล้วก็ค่อยกลับไปที่โรงเรียน แล้วก็เดินไปที่โคเอนใช่ไหม แล้วก็ไปสวนสาธารณะกินข้าว แล้วก็กลับโรงเรียน เดินไกลมาก ไกลจริง <laughs> จากโรงเรียนเดินไปที่สถานีรถไฟน่าจะประมาณกิโลนิดๆนะคะ แล้วก็เดินไปที่เขตต่ออีก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ก็ไกลอยู่ดีแหละ <laughs> แล้วเดินไปสวนสาธารณะ ซึ่งอยู่คนละทางไปอีก กลับมาบ้านเหนื่อยนอนหลับไปนะเนี่ย แล้วได้ตื่นมา
あの、ピアノは
อ๋อ วันนี้เซนเซเขาหยุดเพราะว่ามันเป็น Golden Week ลูก
あ、そうだった。
อืม หนูก็เลยได้นอนไง หนูแม่ก็เลยให้หนูนอนยาว
あ、
พักผ่อน พักผ่อนเดินเยอะวันเนี้ย
そうだったんだ。
อืม โปเตโต้อีกแล้วเหรอลูก อืม อันนี้เลโอก็ทำโปเตโต้อีกแล้วนะคะ คือนี่เอามาทำอะไรลูกเช็ดน้ำเหรอ ตัดหั่นล้างแล้วก็เช็ดน้ำเสร็จเอามาซับน้ำต่อนะคะ
ただハロウィン。一人暮らしって何もできないやろ、お前。
おにぎり。
じゃあで、洗ってください。
なかったらカップラーメンせ
あー、これ誰の？
リナのカップレオの愛は絶対あらない。
足、お前、犬食うな。殺す。多く。
อืม อร่อยรสชาติเข้มข้น เผ็ดมาก เผ็ดอ่ะลูก หนูใส่อะไรไปอ่ะ เผ็ดพริกมากเลยอ่ะ
なんでこれだよ。
อืม
これ。
เฮ้ยอันนี้เผ็ดจริง
あ、ハバネロだ。
อืมฮาบาเนโร แต่อร่อยอ่ะ เข้มข้นอร่อยมากเลยอ่ะ กรอบมาก อุ๊ย อร่อย
全部。
โอ้อันนี้คือไม่ใช่โปเตโต้ธรรมดานะคะ คืออร่อยรสชาติดีมาก กินไม่หยุดเลย ไม่คืออันเนี้ยอร่อยกว่าโปเตโต้แมคโดนัลด์อ่ะ
なんでマックの美味しいよ。
อืม อร่อยเท่ากันเนี้ย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Still searching for something to hold. But baby, I know that every day something new to explore. You open my eyes to a world that's singing, but I never heard. There's still tomorrow. It's all we need.